ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์แพ็กการ์ดหกร้อย ที่สำคัญ มันมีการเคาน์ดาวน์นับถอยหลังแล้วนะ เริ่มมีความหวังว่าการ์ดประจำเดือนอะไรจะมา เอาละแพ็กการ์ดหกร้อยเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีอะไรมากเธอก็คือ เอาเพชรหกร้อยเพชร ไปเปิดลุ้นว่าเราจะได้การ์ดตัวละครอะไร แต่ว่าในแต่ละเว้นเนี่ยมันก็จะมีดาวเด่นนะ ดาวเด่นรอบนี้ก็จะเป็นพินกับซินดี้ โดย pick up หน้าเนี้ยมันเป็นการการันตี ถ้าเธออยากได้พินอยากได้ซินดี้ มันเป็นการการันตีฉันไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เท่าที่เคยฟังมาถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ที่ สามหมื่น เธอได้แน่ๆ แต่ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ก่อน สามหมื่น นะ ส่วนหน้านี้หน้านี้คือปล่อยผ่านเลย ถ้าเธอไม่คิดว่าจะเติมหลัก สามพัน สี่พัน น่ะ เธอปล่อยผ่านหน้านี้ไป เพราะว่าวัตถุดิบอ่ะเธอมันได้จากร้านค้าแพ็กเกจกับโปรโมชั่น ซึ่งแต่ละแพ็กเกจกับโปรโมชั่นที่จะได้วัตถุดิบนี้มา ฉันบอกเลยว่าราคามันแรง ปล่อยผ่านไปเลย หน้านี้คือปล่อยผ่านไปอย่างที่บอก ถ้าใครจะทำพินกับซินดี้ก็มาที่หน้านี้นะ Pick up พินซินดี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย เพชร มันก็จะสุ่มเธอว่าเธอจะได้ A ได้ A บวกหรือได้ S หรือถ้าดวงดีก็ได้พินมาเลยแบบเนี้ย ก็เธอมันค่อนข้างแพงอยู่นะ แต่ว่ามันมีการการันตี เรามาดูกิจกรรมกันเธอ กิจกรรมก็จะเป็นการล็อกอินเก็บสะสมการ์ดเขาดาวนะ เราต้องเก็บสะสมให้ครบ ห้า อัน หนึ่ง อันก็จะเป็น หนึ่งร้อย หินเพชร แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไป สอง อันก็จะเป็น สองร้อย ลูกอมดาว สาม อันก็จะเป็นตั๋วสุ่มจี้ มีแพ็คสวิตดับเบิลวิง โดนระเบิด ปืนหมัดเนรเทศ บัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่แกนแม่เหล็กหัวมุม ยู เอฟ โอ สู่เจ้าของที่ดิน สุดท้ายเป็นสเก็ตจรวด สี่ อันก็จะเป็นแพ็คการ์ดนะ หุยการ์ดดีๆเยอะนะ เอเรบอส ฮารายอง มูนไลท์จินนี่ อาร์ตรัน นาโอมิ อาชา วาเลนไทน์ นาโอมิ ที่เหลือก็จะเป็นไวท์เฟย์ ดักโอลิน โกลเด้นดีมัส พิงค์แฟรี่ เหล่าตัวแม่ตัวพ่อ แพ็คการ์ดท็อป ก็ยังมาอย่างต่อเนื่อง ห้าใบก็จะเป็นลูกบาศก์เธอสุ่ม ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เพชร ส่วนถ้าใครอยากจะเติมตำนานซินดี้ เขาก็ลดราคานะ สองสี่เก้า ส่วนพินเนี่ยต้องเติมทั้งตำนานและคอร์สเลย ไม่อย่างนั้นไม่โหด ก็มาเปิดกันเธอ อยากได้การ์ดที่ไม่มีขอแค่นี้แหละ อีเวนต์เนี้ย ปล่อยใจชิวๆ ถ้าใครมีการ์ดเยอะแนะนำให้ข้ามนะ เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะล้มละลาย มันเป็นการเสี่ยงดวง ดวงดี ดวงไม่ดี อยู่ที่ว่าเปิดได้อะไร แค่นั้นเลย เริ่มที่แพ็คแรก ขอมีแสงอะ ไม่มีแสงไม่ได้ละ ได้เรวัเทียนเธอ เป็นเวอร์ชั่น S แพ็คที่สอง ก็ยังไม่มีแสงสะเก็ดดาวออกมานะ อย่าบอกว่าเกลือ แพ็คที่สามอ่ะ อุ๊ย นี่แพ็คที่สี่ บอกแล้วว่า ข้ามเถอะ โอ้โห ไอรินเธอ แต่เสียดาย มีแล้ว คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะมีแสงแพ็คเดียวเนี่ยนะ เกลือเธอ สี่พัน เพชร เกลือ คือเปิดหลายแพ็คอะ มีแสงแพ็คเดียว จริงๆ สี่พัน กว่าเพชร ได้ไอริน ซึ่งมีแล้ว ถามว่าคุ้มไหม ก็ไม่ ไอ ดี นี้สุ่มได้ ห้า แพ็คนะ จะเป็น ห้า แพ็คแห่งความเกลือหรือความปัง แพ็คแรกต้องลุ้นมีแสงสะเก็ดดาวอะ ถ้าจิ้มแล้วไม่มีแสงสะเก็ดดาว เกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเธออะไร ซีโร่ อย่างน้อยๆ มันก็มีสะเก็ดดาวให้เราลุ้น แพ็คที่สอง เกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็คที่สาม เกลืออีกแล้ว แพ็คที่สี่ เกลือ เธอเกลือ แพ็คสุดท้าย แพ็คที่ห้า เกลืออีก มันเป็นอีเวนต์วัดดวงจริงๆ ก็ถ้าจะทำนะ แนะนำให้ทำขำๆอ่ะ เสี่ยงดวงเล่นๆ พันเพชร สองพันเพชร อย่าทำจริงจัง คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่อยากจะลองเสี่ยงเปิด ก็ขอให้ได้การ์ดที่อยากได้